ว้าว อันนี้หมอนทองนะหมอนทอง แตกยอดดีมากเพิ่งเพิ่งปลูกประมาณ เดือนหนึ่งแตกยอดสวยมาก อันนี้ต้นประมาณอะไรวะเม็ดครึ่งเม็ดครึ่ง ต้นนี้ก็เหมือนกัน แต่ต้นนี้ก็เพิ่งจะเริ่มแตกยอด ปลูกพร้อมๆกัน หมอนทองนะฮะหมอนหมอนทองเหมือนกัน อันนี้ ปลูกพร้อมกัน แต่ตัวนี้ต้นละต้นเตี้ยต้นเตี้ยต้นละสองสามร้อยต้นสามร้อยสี่สิบ แต่ต้นแตกยอดดีมากครับแตกยอดดีมาก อืม สวยมาก ปลูกเดือนหนึ่งนะฮะ อันนี้ น้องชิกกี้นะฮะน้องชิกกี้ น้องชิกกี้เดี๋ยว กุ๊ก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  กุ๊กกุ๊กกุ๊ก นี่ไปดีกว่า อันนี้ต้นเงาะ ต้นเงาะอันนี้ต้นลอยครับต้นไม่ใหญ่มากแต่ว่ามันก็แตกยอดช้าต้นเงาะ กล้วยหอมกล้วยหอมยักษ์ครับ อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็ต้นละต้นเล็กเหมือนกันสองสามร้อย จะแตกยอดดีมาก ดูดิ แล้วก็มีน้อยนาเพชรปากช่องลูกใหญ่มากลูกเท่าแตงโม น้อยนาเพชรปากช่อง อันนี้ก็ซื้อต้นใหญ่มาสองร้อยกว่าบาท โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ